สร้างเสริมเติมความรู้ สวัสดีค่ะนักศึกษาคะสวัสดีนักเรียนในระบบโรงเรียนและคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านรายการสร้างเสริมเติมความรู้ภาษาไทยทางสถานีวิทยุศึกษาสำนักงานกศน.กลับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราพบกันเป็นประจำทาง FM 92 AM 1161 True Vision ช่อง R32 และ www.moeradiothai.net คลิกวิทยุศึกษาแล้วรับฟังกันย้อนหลังได้อีก 6 เดือนหลังการออกอากาศทั่วโลกนะคะ ตอนนี้เรื่องราวที่เรากำลังจะเรียนรู้เป็นเรื่องใหม่แล้วจำกันได้ไหมคะ อาจารย์ใจเด็ดขึ้นเรื่องอะไรไว้เอ่ย ถ้ายังไม่แน่ใจนะคะก็ตามไปฟังจากอาจารย์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ใจเด็ดค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์พนอครับนักศึกษากศน.นักเรียนในระบบโรงเรียนและผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการอาจารย์ถามว่า เราเรียนเรื่องอะไรกันไปแล้ว
ค่ะ
จำได้ไหมเอ่ย
ถามนักศึกษา
ครับ เรายังคงเรียนอยู่ในเนื้อหาของวรรณคดีวรรณกรรมชั้นมัธยมศึกษาปีที่2 นะครับในเรื่องบทเสภาชุดสามัคคีเสวกซึ่งมี4ตอนแต่ว่าในบทเรียนเนี่ยเราเรียนแค่2ตอนเอง
ค่ะ ค่ะ
คือตอนที่3วิศวกันมา
ค่ะ
กับสามัคคีเสวกตอนที่ 4นะครับคราวนี้ตอนที่3เราคุยไปแล้วเป็นบทเสภามีด้วยกันทั้งหมด13บทคงจำได้แล้วก็เราขึ้นตอนที่4สามัคคีเสวกซึ่งเป็นกลอนเสภาเนี่ยมี9บทรายการคราวที่แล้วเนี่ยผมอธิบายไปหมดแล้วถอดความทั้ง9บทแล้ว
ซึ่งเป็นชื่อชุด เรื่องย่อจบแล้ว
จบแล้วนะครับ
ค่ะ
คราวนี้วันนี้ก็จะเข้าเนื้อหาเลยบางทีเรื่องคำศัพท์เนี่ยมันก็มีความจำเป็นนะครับอาจารย์พนอเพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่เข้าใจคำศัพท์เนี่ยเราก็จะแปลอะไรไม่ได้
บาง มันก็ไปไม่ได้ค่ะ
จะไปไม่ได้เลยทำไมถึงต้องมีคำศัพท์เพราะว่าคำในสมัยนั้นกับในสมัยนี้มันต่างยุคต่างสมัยต่างเวลากันเนี่ยบางทีเด็กๆอาจจะไม่เข้าใจเพราะว่าคำในสมัยนั้นบางทีก็ไม่ได้มาใช้ในสมัยนี้
และคำบางคำนะคะก็เป็นศัพท์ที่นำมาจากภาษาต่างประเทศ
นะครับ
ซึ่งองค์ผู้ทรงนิพนธ์ก็ได้ทรงใช้คำต่างประเทศนั้นด้วย
ครับ
การถ่ายเทเรื่องของวัฒนธรรมไม่เพียงเฉพาะบาลีสันสกฤตนะคะ
ครับ
มีเขมรเข้ามาเยอะแยะเลย
ครับ
แล้วต่อมาก็มีทางชาติอีรอป หรืออะไรนะคะ
ยุโรป
ฝรั่งคี
ครับ นอกจากนั้นแล้วจะมีสิ่งหนึ่งที่เด็กๆเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจก็คือภาษาคำประพันธ์
ค่ะ
บางทีเราต้องเปลี่ยนคำเพื่อให้มันรับสัมผัสไงใช่ไหมครับ
แล้วก็ทำให้มันไม่มีในพจนานุกรม
อาจจะลำบาก
หาไม่เจอ
ครับ
ค่ะ
ก็อาจจะต้องใช้วิธีเดาหรือว่ามองดูภาพของคำศัพท์นั้นๆแล้วก็ลองดูซิว่าเราเคยเห็นคำประเภทนี้แบบไหนบ้างแล้วเราก็มาเทียบกันดู
แล้วดิฉันก็เคยได้รับคำสอนจากครูภาษาไทยว่าให้ดูบริบทข้างๆด้วย เพราะบางทีเนี่ยไม่ได้ใช้ความหมายโดยตรงนะ
ได้ครับ ครับ
แต่อิงเอามาบ้าง
ครับ
หรือเป็นคำที่จำเป็นต้องลากความเข้ามาเพื่อรับสัมผัส
ครับ
และเพื่อความงดงามของบทร้อยกรองนั้นด้วย
ครับ
ดังนั้นเชิญเลยค่ะเรื่องของคำศัพท์ยาก
ครับคำแรกก็คือเสวก
ดิฉันเคยถามตั้งแต่เริ่มเรียนเรื่องนี้ว่าเรียนมีเพื่อนชื่อเสวกซึ่งอาจารย์บอกว่าถ้าอ่านว่าเสวกแปลว่าอ่านผิดชื่อเฉพาะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แต่ถ้าเป็นคำศัพท์ในวิชาการคำนี้ต้องอ่านว่าเสวก
เสวก มันมีสองคำมีเสวกกับเสวี
ค่ะ
คือถ้าเป็นเสวีเนี่ยเราไม่มีวันที่จะอ่านผิดนะถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าเสวกเนี่ยมีโอกาสจะอ่านว่าเสวกได้ตามหลักของอักษรนำแต่เสวกเนี่ยเป็นคำภาษาบาลีเนี่ยแปลว่าข้าราชการในราชสำนักเพราะฉะนั้นจะไปเสวกเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นคำภาษาไทย
แล้วคนที่เขาใช้ชื่อว่าเสวกนี่เขาเคยแปลกันไหมคะมันมีความหมายไหมคะอาจารย์
ถ้าเป็นอักษรนำเนี่ยน่าจะมีความหมาย
งั้นเราไม่เฉลยใครชื่อเสวกอาจจะบอกเรามาก็ได้ว่าผมชื่อเสวกมีความหมายเยี่ยงไร
ครับ
คำต่อไปเลยค่ะ
สมัครสโมสร
สมัครสโมสรเหมือนสามัคคีชุมนุมเลย
คล้ายๆอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าเด็กเนี่ยจะแปลคำว่าสมัครได้เพราะว่าสมัครสมานไงแต่พอสโมสรเนี่ยไปนึกถึงสถานที่ที่เราไปประชุมไปเลี้ยงกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือที่ชุมนุมหรือที่รวมคนในความหมายก็คือหมู่คณะถ้าสมัครสโมสรก็คือความมีสามัคคีความปรองดองกันในหมู่คณะนั่นเอง
อ๋อ
คำต่อไปเนี่ยคำว่าโยเสเราไม่เคยได้ยินน่ะ
รู้จักแต่ยโสโอหัง
ใช่ครับเรารู้จักโยโสยโสแต่โยเสเนี่ยเราไม่รู้จัก
<laughs>
โยเสเนี่ยเป็นคำที่เราใช้ในคำประพันธ์แปลว่าอวดดีก็คือหยิ่งจองหอง
ไม่น่ารัก
ครับยำเยงเคยได้ยินนะฮะ
ยำเยงนี่ลูกศิษย์ต้องถามแน่เลยอาจารย์ก็ตอบมาแล้วว่ายำเกรงนั่นแหละ
ใช่ครับแต่ว่าในพจนานุกรมก็มีนะครับยำเยงเนี่ยก็แปลว่ายำเกรงปัจจุบันนี้เราก็ยังใช้กันอยู่นะครับเรามักจะไม่ถนัดแล้วยิ่งเด็กๆไม่เคยได้ยินเนี่ยเด็กๆก็เลยไปใช้แต่ยำเกรงยำเกรงกันทั้งหมด
ค่ะ
นะครับ ต่อไปอีกคำหนึ่งคือเฉโก
เด็กรุ่นนี้ไม่พูดแต่รุ่นดิฉันเป็นเด็กเนี่ยผู้ใหญ่ชอบพูด
ผมก็พูด ฮะ
ผู้ใหญ่ชอบว่าไอ้หมอนี่มันเฉโก้ จะเป็นประโยคแบบนี้
นะครับ ครับเฉโกเนี่ยถ้าจะแปลให้ชัดๆเลยก็คือเป็นคนไม่ตรงไปตรงมา
ฉลาดแกมโกง
นะครับแต่คนนี้คำว่าฉลาดเนี่ยมันดีเนาะ
นำความฉลาดของตนเองไปใช้ในทางที่ไม่ดี
ครับ
ก็เลยเรียกว่าฉลาดแกมโกง คนแบบนี้ไม่น่าคบ
ใช่ครับ <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นเพื่อชาติบ้านเมืองเขาถือว่าฉลาดเกมโกงใช้ได้นะครับคำต่อไปเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษกัปปิตัน
กัปปิตันก็กัปตันอาจารย์สอนแล้ว
นั่นแหละ กัปปิตันเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษก็คือกัปตันเรารู้จักดีนะครับ CAPTAIN ที่เราพูดว่า Captain Captain หรือกัปตันเนี่ยหมายถึงผู้สั่งการใหญ่ของเรือคือเรือหนึ่งลำเนี่ยเมื่อแล่นออกไปจากท่าแล้วเนี่ยอ้าวใครจะบังคับบัญชาใครจะควบคุมใครจะดูแลก็ต้องเป็นหน้าที่ของกัปตันในที่นี้ก็คือผู้สั่งการใหญ่ของเรือหรือถ้าจะเรียกให้โก้นิดนึงก็คือผู้บังคับการเรือหรืออาจจะมีคำหนึ่งซึ่งมีความหมายตรงกับคำว่ากัปตันก็คือนายเรือนั่นเองเพราะฉะนั้นคำว่ากัปตันเนี่ยนะครับในบทเสภาชุดสามัคคีเสวกเนี่ยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงใช้คำว่ากัปปิตันนะครับคำศัพท์ต่อไปหลายคนคงเคยได้ยินคำว่าอับปางแปลว่าแตกเช่นเรืออับปางก็คือเรือแตกคราวนี้เมื่อแตกแล้วเป็นยังไงครับก็ล่มไงครับแล้วก็จมลงเพราะฉะนั้นคำว่าอับปางเนี่ยก็แปลว่าแตกหรือล่มจมลงนะครับคำศัพท์ต่อไปถ้าเรารู้จักกัปตันหรือเรารู้จักนายเรือหรือผู้บังคับการเรือหรือผู้ควบคุมเรือหรือสั่งการใหญ่ของเรือแล้วเนี่ยจะสั่งการใครในนั้นก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่มีบุคคลที่ทำงานอยู่ในนั้นซึ่งจะมีคำโดยเฉพาะเราเรียกว่ากะลาสีกอไก่สระอากะลอลิงสระอาสอเสือสระอีกะลาสีก็หมายถึงลูกเรือหรือคนที่มีหน้าที่ในการเดินเรือคือทำงานอยู่ในเรือนั่นเองเด็กๆนักเรียนผู้หญิงเนี่ยอาจจะใส่เสื้อเครื่องแบบนักเรียนเนี่ยเขาจะเรียกว่าปกกะลาสีหรือว่าผูกหูกระต่ายเนี่ยเขาก็เรียกว่าผูกเงื่อนกะลาสีกัปตันก็คู่กับกะลาสีกัปตันเป็นคนสั่งการเป็นคนควบคุมการเดินเรือส่วนคนทำงานในเรือก็คือกะลาสีคำศัพท์ต่อไปนี้นะครับมีอยู่3คำ3คำเนี่ยใช้ต่างกันหมายถึงว่าใช้ในหลายๆกรณีแต่ว่าคำแปลเดียวกันคำแรกก็คือพระจักรีเราจะแปลว่าผู้มีจักรก็ได้พระภูธรพอสำเภาสระอูทอทงรอเรือพระภูธรแล้วก็อีกคำหนึ่งคือพระทรงศรีทั้งพระจักรีพระภูธรพระทรงศรีเนี่ยล้วนแล้วแต่หมายถึงพระมหากษัตริย์ทั้งสิ้น คำศัพท์คำต่อไปก็คือราชบริพารหรือเราจะเรียกว่าข้าราชบริพารก็ได้ก็หมายถึงข้าเฝ้าผู้คอยรับใช้เบื้องยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ผู้คอยรับใช้ใกล้ชิดข้าราชบริพารจะต่างกับเสวกจะต่างกับเสวีนะครับเสวกเสวีเป็นข้าราชการในราชสำนักแต่ถ้าคนไหนที่สนิทใกล้ชิดดูแลกันใกล้ชิดเลยเรียกว่ารับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทอย่างเงี้ยเราจะเรียกว่าข้าราชบริพาร คำศัพท์ต่อไปไม่ยากเลยสาครสาครก็หมายถึงทะเลนะครับคำศัพท์คำต่อไปก็คือครวญครางครวญครางเนี่ย เราได้ยินบ่อยมากเลยมันเป็นลักษณะของเสียงร้องที่แสดงถึงความเจ็บปวดแต่ว่าไม่ใช่ลักษณะร้องออกมาดังๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยเราไม่ใช่อย่างนั้นคือเป็นการร้องเบาๆแล้วร้องเรื่อยๆแต่ภายใต้ความเจ็บปวดเหมือนที่เวลาเราร้องครางอะนึกออกไหมครับคือมันปวดแต่ว่าไม่ถึงขนาดเรียกว่าจะต้องแบบเปล่งเสียงมามากเราก็ค่อยๆร้องทีละนิดอย่างเงี้ยเราเรียกว่าครวญครางคำต่อไปก็คือคำว่าเหล่เรือจะเหล่เหล่คือเอียงนะครับเหมือนตาเหล่อะตาเหล่ก็ตาเอียงหรือตาอะไรนะฮะ
ตาเข
ตาเข
ค่ะ
นั่นเองนะครับเหล่แปลว่าเอียงคำศัพท์คำสุดท้ายคือทิฐิ
ทิฐิก็อวดดีดื้อดึง
นั่นแหละเราใช้คำรวมว่าอวดดื้อถือดีแหมมีสัมผัสกันเรียบร้อยเลย
ค่ะ อาจารย์คะดิฉันเคยได้ยินผู้ใหญ่พูดถึงคำว่าเหล่เนี่ยค่ะ
นะครับ ครับ
แต่ว่าเดียนพูดคำว่าเข
ครับ
อาจารย์พูดคำว่าเอียง
ครับ
เดียนเคยได้ยินผู้ใหญ่เขาบอกว่าไอ้คนนี้มันตาส่อน
<chuckles>
ตาไม่ปกติแน่นอน
อ่าใช่ครับ
เขเขเอียงเอียงมองไม่ตรงหรืออะไรสักอย่างนึงตาส่อนส่อน
อ่าคือ
อาจารย์พี่ศรีกรุณาบอกว่าส่อนแปลว่าน้อยที่สุด
ใช่ใช่ใช่ครับคือถ้าตาเหล่ตาเอียงนี่คือเอียงมากแต่ว่าคำว่าตาเอียงเนี่ยอาจารย์พนอครับโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเรามองกายภาพคือมองภายนอกเนี่ยสมมติอาจารย์มองมาที่ผมเนี่ยถ้าดวงตาของผมมองตรงกับอาจารย์เป๊ะเลยเนี่ยอย่างเงี้ยคือตาตรงถูกไหมครับ
ตาตรง
แต่ว่าในขณะที่อาจารย์มองตาผมเนี่ยแต่ว่าผมไม่เห็นอาจารย์เต็มผมมองไปทางด้านอื่นอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือผมจะบอกอาจารย์พนอผมเห็นอาจารย์ไม่ตรงอ่ะผมเอียงเอียงมองเห็นเอียงเอียงแต่ตาของผมอาจารย์จะบอกว่าอาจารย์มองตรงนะคะ
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องกลั้นหัวเราะเพราะไม่งั้นเราจะเสียมารยาท
อืม ใช่ครับ
ตอนเด็กๆดิฉันก็มีเพื่อนตาเอียง
ครับ
เวลาที่เขามองเราเนี่ย
ครับ
แต่ตาเขาน่ะมองที่อื่น
อืม
แล้วเพื่อนผู้ชายก็บอก เวลามึงพูดกับกูอะมองหน้ากูหน่อยนี่
<chuckles>
<laughs> เดียนพูดคำขนองเหล่านั้นเดี๋ยวบอกพนอพูดไม่สุภาพ
อ๋อครับ
ถ้าผู้ชายเขาพูดกันสรรพนามก็เข้าใจอยู่ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ถ้าพูดเป็นภาษาทางการก็ถ้าเธอจะมองหน้าฉัน
ครับ
ก็โปรดเอาตามามองที่หน้าฉันด้วยตาต่อตาเจอกันด้วยแต่ถ้าคนตาเอียงเนี่ยมันจะมองไปทิศอื่น
อ๋อ แต่จริงๆแล้วไม่น่าขำอะผมว่าน่าสงสารมากกว่า
เข้าใจค่ะแต่ความรู้สึกของเด็กอะ
อาใช่ครับ
เด็กประถมอะอาจารย์คะ
ครับ
วุฒิภาวะเขาทำไม่ได้ขนาดนั้นหรอกค่ะคำว่าน่าสงสารมันต้องใช้กับผู้ใหญ่แล้ว
อื ม ครับคนที่เป็นโรคตาเขตาส่อนตาเอียงเนี่ยอาจารย์ครับตั้งอยู่ในความทรมาน
แต่ตอนนี้เขาน่าจะมีวิธีการรักษากันแล้วล่ะ
ถ้ายุคนั้นแหละครับ
ยุคนั้นก็ไม่มีละค่ะเดินเขไปตลอดละค่ะ
ใช่ครับ ก็ขนาดเราเรียกว่าตาปกติเนี่ยเพียงแต่ว่าเรามองอะไรไม่ค่อยชัดเนี่ยต้องใส่แว่นวันไหนไม่ได้เอาแว่นไปใส่เนี่ยอาจารย์จะทารุณมากเลยกับการที่จะต้องเพ่งต้องอ่านแล้วถ้าหากว่าใครก็ตามแต่ที่ตาอยู่ในสภาพเขหรือเหล่หรือส่อนเนี่ยมันจะทารุณขนาดไหนเนาะ
ก็แต่ก่อนเนี่ยชอบคนใส่แว่นบอกโอ้ดูเท่ดีนะ
ครับ
แต่เมื่อต้องเป็นคนใส่แว่นเข้าใจแล้วค่ะมันน่ารำคาญ วันไหนไม่มีแว่นเหมือนคนทำอะไรไม่ได้เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นที่บ้านที่โต๊ะคอมพิวเตอร์1อัน ที่ทำงาน1อัน
อืม ครับ
ในกระเป๋าอีก1อัน
ครับคือคนที่มีปัญหาเรื่องแว่นเนี่ยจริงๆแล้วส่วนใหญ่จะเป็นสายตายาวนะอาจารย์พนอ
อาจารย์อย่าพูดชัดสิ
ไม่ใช่ครับสายตายาว
คนสายตายาวน่ะสาวๆกับหนุ่มๆเขาไม่ค่อยเป็นกัน
ถูกครับ
โอ้อาจารย์จะย้ำคิดย้ำทำให้ดิฉันทำไม
ไม่ กำลังจะบอกให้ฟังว่าถ้าสายตายาวอาจารย์ต้องพึ่งแว่นอย่างเดียว
ถูกต้อง
แต่ถ้าสายตาสั้นอาจารย์สามารถใช้คอนแทคเลนส์ได้ไง
ไม่เอาดิฉันไม่ชอบ
แต่ว่ามันช่วยให้เราไม่ต้องใส่แว่น
อุ้ยไม่เอาค่ะดิฉันว่าต้องมานั่งรำคาญเดี๋ยวมือสกปรก
ผมมีพี่คนหนึ่งเนี่ย จะ80แล้วนะครับไม่เคยใส่แว่น
ค่ะ อ๋อ
เราถามอ้าวพี่ไม่ต้องใส่แว่นนะพี่ใส่คอนแทคเลนส์
ตกลงค่ะ
เพราะตาเขาสั้นแต่ถ้าตายาวอย่างเรานี่ไม่มีคอนแทคตัวไหนมันช่วยได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ้าว
อ้าวนี่คือเรื่องของคำศัพท์ยาก
นะครับ ครับ
ที่อาจารย์ใจเด็ดกรุณาว่ายาวๆ
ครับ
ก่อนจะไปถึงคุณค่าด้านวรรณศิลป์ที่อาจารย์ใจเด็ดให้หัวข้อดิฉันไว้
ครับ
ขอโฆษณาขั้นรายการหน่อย
ได้เลยครับ
เต็มตะละแลมเต็มเต็ม คุณกนกเทียนเกษม
ครับ
ฝากเรียนอาจารย์ใจเด็ดว่าครูครับผมคิดถึงครูทั้งสองท่านอยู่เสมอ โดยเฉพาะครูใจเด็ดแต่ช่วงนี้ผมไม่มีโอกาสเขียนจดหมายหรือไปรษณียบัตรเข้ามาแต่ผมยังรับฟังอยู่เสมอนะครับนี่คือข้อความที่คุณกนกเทียนเกษมฝากมาทางดิฉันค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณกนกไม่เป็นไรหรอกครับไม่ต้องเขียนก็ได้แค่ฝากอาจารย์พนอผมเป็นคนรับข่าวสารได้ในทุกเรื่อง
อ้าวต่อเลยค่ะอีกหนึ่งท่านคุณบุษวากรบุญนาคก็บอกว่าฝากอีกแล้วค่ะ
ครับ
ฝากมาถึงคุณชลัมพัทรารมด้วยว่าชอบใจชอบใจเวลาที่ตอบอะไรอะไรเนี่ยเป็นครูจริงๆเห็นไหมคะดิฉันยกย่องท่านเป็นครูของดิฉันคุณบุษบากรบุญนาคท่านก็เรียกคุณชลัมว่าครูด้วยเหมือนกัน
ครับ
จบโฆษณาค่ะ
ครับก็ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ต้องส่งข้อความใดๆมาเนี่ยแต่ความรู้สึกมันก็ถึงกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าไม่จำเป็นหรอกครับที่เราจะต้องนั่งฟังรายการประเภทแบบวิทยุติดหูไปตลอดอะคือถ้ามีโอกาสมีเวลาเนี่ยก็ฟังเพราะว่าเราเป็นรายการสร้างเสริม
ค่ะ
นะครับคือเสริมให้เมื่อเวลาที่เราคิดว่าเราอยากจะได้ความรู้เพิ่มเราก็ฟังเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ใส่บาแบกหามถูกไหมครับไม่เหนื่อยไม่ยากแต่ว่าถ้าฟังก็คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์มากกว่าไม่ฟังซึ่งตรงนี้อยากจะฝากเป็นข้อคิดสำหรับเด็กๆเลยว่าถ้าตราบใดก็ตามแต่ที่เรายังคงเป็นคนไทยและใช้ภาษาไทยเนี่ยถ้าเราไม่อ่านไม่ฟังสองประการนี้นะครับเราก็คงเป็นกบในกะลาแหละต้องอ่านให้มากต้องฟังให้มากถ้าขี้เกียจอ่านก็ฟังถ้าทั้งขี้เกียจอ่านและขี้เกียจฟังก็คงจะสร้างความรู้เพิ่มเติมขึ้นได้เนี่ยไม่ใช่เรียนในโรงเรียนนะครับเราสามารถที่จะหาความรู้ได้เองด้วยการอ่านหรือไม่ก็ด้วยการฟังนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ้าวผ่านไป หนึ่งหัวข้อใหญ่สำหรับวันนี้คือเรื่องของคำศัพท์ยาก
ครับ
ไปต่อเลยค่ะ
ต่อไปจะพูดถึงคุณค่าด้านวรรณศิลป์พระองค์พระราชนิพนธ์บทเสภานี้ขึ้นมาเนี่ยคือไม่ได้เน้นในลักษณะในแง่วรรณศิลป์มากเท่าไหร่คือต้องการจะสื่อความมากกว่าคือต้องการเน้นข้อความต้องการจะให้บรรดาเสวกหรือเสวีทั้งหลายหรือว่าข้าราชบริพารเนี่ยได้ตระหนักในสิ่งที่พระองค์ทรงคิดก็คือพระองค์ทรงเปรียบเทียบเรื่องต่างๆเนี่ยพระองค์ทรงใช้วิธีเล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นเวลาที่เราอ่านตรงนี้มันอาจจะไม่มีคำที่แสดงถึงความเป็นภาพพจน์ทางวรรณศิลป์มากนักแต่ความหมายมันคือภาพพจน์เลยนะครับสิ่งแรกก็คือภาพพจน์ทางวรรณศิลป์ที่ได้เห็นเนี่ยนะครับคืออ่านแล้วเข้าใจเองนะครับไม่ค่อยมีคำเท่าไหร่นักก็จะมีการเปรียบเทียบพระเจ้าแผ่นดินเหมือนกับบิดาแล้วก็ยังเปรียบเทียบพระเจ้าแผ่นดินหรือพระมหากษัตริย์ว่าเปรียบเสมือนกัปตันเรือซึ่งพระองค์ทรงใช้คำว่ากัปปิตัน
กัปปิตัน
แล้วก็เปรียบเทียบข้าราชบริพารว่าเหมือนกับลูกเรือหรือกะลาสี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นการเปรียบเทียบแต่ว่าเป็นการเปรียบเทียบโดยนัยไม่ต้องใช้คำก็จะมีตัวอย่างเช่น เหมือนเรือแล่นสาครสมุทรไทยเห็นไหมครับสมุทรไทยนี่ก็น่าจะเปรียบเสมือนกับโลกเรา
สมุดไทยเนี่ยไม่ใช่สอเสือมอม้าสระอุดอเด็กนะคะ
ครับ
สมุดที่แปลว่ามหาสมุทรนะคะ
มหาสมุทรนะครับเหมือนเรือแล่นสาครสมุทรไทยเรือเนี่ยก็คือประเทศนั่นเองถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนสาครสมุทรไทยก็อาจจะเป็นเรื่องราวของโลกเราอะไรเงี้ยคือใหญ่ขึ้นเหมือนประเทศไทยเราเนี่ยเหมือนเรือที่จะแล่นไปซึ่งรายการคราวที่แล้วเราพูดถึงคำว่ารัฐนาวานะครับเปรียบเสมือนว่าประเทศเนี่ยเหมือนเรือเพราะฉะนั้นผู้นำก็คือกัปตันหรือกัปปิตันอะไรเงี้ยนะครับและบรรดาเราทั้งหลายประชาชนก็ประชาชนนะครับแต่คนที่ทำงานให้กับพระเจ้าแผ่นดินซึ่งเราเรียกว่าข้าราชการเนี่ยน่าจะตกอยู่ในตำแหน่งกาลาสีก็คือเป็นคนที่ทำให้งานมันเดินหน้าไปหรือว่าจะมีคำที่แสดงให้เห็นถึงเป็นการเปรียบเทียบเป็นอุปมาได้แต่ว่าไม่ใช่เป็นคำที่เปรียบเทียบโดยตรงแต่โดยนัยคืออ่านแล้วต้องเข้าใจเองคอยตั้งใจฟังบังคับกัปปิตันก็แสดงว่าไม่ได้มีความหมายว่าอ้าวทุกคนไม่ต้องฟังใครทั้งสิ้นคุณพ่อคุณแม่จะพูดยังไงครูบาอาจารย์ไงไม่ฟังเพราะว่าในนี้บอกว่าให้ฟังแต่กัปปิตันอย่างเดียวไม่ใช่แปลความหมายโดยตรงอย่างนั้นแต่คำว่ากัปปิตันซึ่งเราทราบแล้วว่าหมายถึงผู้บังคับการเรือซึ่งในที่นี้ก็คือพระมหากษัตริย์ที่ควบคุมดูแลประเทศเพราะฉะนั้นหน้าที่ของข้าราชบริพารก็คือต้องตั้งใจฟังนะครับเหมือนลูกเรืออยู่ในกลางวางวารีนี่ไงฮะลูกเรือเนี่ยก็คือบรรดาข้าราชบริพารไม่ได้หมายถึงประชาชนนะครับ
ประชาชนนี่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย
ใช่ครับ
แต่ว่าลูกเรือหรือว่ากะลาสีเนี่ย
ครับ
ก็คือผู้ที่ทำงานให้เกิดผลสำเร็จต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก็คือประชาชนนั่นเอง
ถูกต้องครับถ้าเราจะเปรียบเทียบก็ง่ายๆมากเลยประเทศไทยคือเรือลำหนึ่งพระมหากษัตริย์ก็ทรงเป็นกัปตันเรือ
ค่ะ
บรรดาข้าราชการข้าราชบริพารทั้งหลายก็คือกะลาสีหรือลูกเรือ
ค่ะ
และบรรดาเราคนไทยทั้งหลายก็คือผู้โดยสาร
ค่ะ
ถูกไหมครับแล้วก็วิ่งไปกลางวางวารีก็คือท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของโลกาภิวัตน์ของโลกเราที่เราอยู่เนี่ยก็คือวารีนั่นเองหรือว่าสาครสมุทรไทย
ค่ะ
ส่วนเรือก็คือประเทศไทยนั่นเองอันนั้นคือคุณค่าด้านวรรณศิลป์ด้านที่1ก็คือทรงใช้ภาษาที่เป็นภาพพจน์เปรียบเทียบแต่ว่ามีคำว่าเหมือนอยู่คำเดียวมั้งมีคำว่าเหมือนที่เป็นอุปมาโวหาร
ค่ะ
แต่ว่าเมื่ออ่านทั้งความแล้วเนี่ยก็คือการเปรียบเทียบโดยนัยยะนะครับ ต่อไปคุณค่าวรรณศิลป์ด้านที่2ที่เรามองเห็นก็คือการหลากคำอาจารย์เข้าใจคำว่าหลากคำไหม
หลากคำก็คือ คำที่พูดเขียนอ่านไม่เหมือนกันแต่มีความหมายเดียวกัน
อันนั้นไวยพจน์
อ้าว
แต่ว่าหลากคำในที่นี้เนี่ยหมายความว่าอาจารย์ใช้คำที่มีความหมายเหมือนเดิมนี่แหละเพียงแต่ว่าไม่ใช้คำเดิม
อ๋อดิฉันคงพูดผิดไปแล้วล่ะเพราะว่าสมมุติว่าดิฉันจะพูดถึงตะวันซึ่งหมายถึงดวงอาทิตย์
อ่า ครับ
ดิฉันก็จะไม่พูดตะวันตะวันตะวัน
อ่า
ดิฉันก็จะไปพูดถึงพระอาทิตย์ดวงอาทิตย์สุริยงสุริสี
อ่า อ่า
อย่างนี้เรียกว่าอะไรคะ
หลากคำไป
หลากคำอ้าว
ซึ่งการหลากคำเนี่ยเป็นวิธีการถูกไหมครับแต่คำที่อาจารย์หลากขึ้นมาเนี่ยคือไวยพจน์
ค่ะ อ๋อนี่แหละนักศึกษาคะอย่าเผลอแบบพนอนะคะ
นะครับ คือถ้าหากว่าอาจารย์มีคำไวยพจน์มากๆเนี่ยอาจารย์ก็สามารถหลากคำได้เยอะหลากคือหลากหลายคือให้มันแปลกออกไปแตกคำออกไป
อ๋อ ไม่ซ้ำไม่น่าเบื่อ
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ว่าต้องระมัดระวังนะว่าการหลากคำมันใช้ได้ในบางกรณีเท่านั้น
ค่ะ
เมื่อกี้อาจารย์ยกตัวอย่างว่าดวงอาทิตย์ถูกไหมครับ
ค่ะ
อาจารย์ใช้คำว่าตะวันก็ได้แต่อาจารย์จะใช้สุริสีไม่ได้ถ้าในการใช้กับข้อความ
ธรรมดาสุริสีต้องไปใช้กับร้อยกรอง
ครับ โอ้อาจารย์พนอครับวันนี้รู้สึกพระสุริสี
สุริสี
แรงเหลือเกิน
<laughs> ส่องแสงเหลือเกิน
อย่างนี้ไม่ได้
คนเขาคงมองหน้าว่าวันนี้พนอจะไปเล่นลิเกที่ไหนหรือ
นะครับแต่ว่าถ้าอาจารย์บอกว่าแหมวันนี้แดดแรงเหลือเกินนะ
ค่ะ ใช้ได้เพราะเป็นภาษาพูด
ดวงอาทิตย์นี่ ร้อนแรงเหลือเกินถ้ามันร้อนนะก็คงใส่ต้องรอให้ตะวันตกลง
ตกดิน
อะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพอหลากได้แต่ถ้าอาจารย์จะไปบอกว่าสุริสีอะไรเงี้ยไม่ได้
สุริสีเมื่อไหร่จะยอแสง <laughs> เรียบร้อย
นะครับอย่างนี้ก็ เอาละ
ค่ะ
เมื่อเข้าใจคำว่าหลากคำแล้วเนี่ยในบทเสภานี้ก็จะมีการหลากคำเมื่อกี้ผมอธิบายไปแล้วในคำศัพท์คือหลากคำคำว่าพระมหากษัตริย์คือไม่ใช้คำว่าพระมหากษัตริย์ไม่ใช้คำว่าบดินทร์ไม่ใช้คำเหมือนพระองค์ทรงใช้อยู่3คำด้วยกันคำแรกคือพระจักรี นะครับคำที่สองคือพระภูธรคำที่สามคือพระทรงศรี หลายคนอาจจะถามว่าเอาแล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยมันจะใช้ได้ไหมเพราะเวลาที่เราพูดเนี่ยสวัสดีครับอาจารย์พนอครับวันนี้ข้าพเจ้าไม่ว่างนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องรีบไปนะเห็นไหมเปลี่ยนข้าพเจ้าเปลี่ยนเป็นผมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเป็นการพูดเนี่ยไม่ได้เราต้องใช้สรรพนามคำใดคำหนึ่งให้คงที่ไว้แต่ถ้าเป็นการเขียนงานหรืออะไรก็ตามแต่เราหลากได้เพื่อไม่ให้จำเจ ไม่ซ้ำซากเพราะฉะนั้นพระองค์ก็หลากเลยอย่างจะกล่าวถึงพระมหากษัตริย์เนี่ยพระองค์อาจจะใช้คำว่าพระเจ้าแผ่นดินอาจจะใช้คำว่าพระจักรีพระภูธรอะไรก็ได้ที่มีความหมายถึงพระมหากษัตริย์เพื่อไม่ให้คนฟังเบื่ออันนี้ก็ถือว่าเป็นคุณค่าด้านวรรณศิลป์นะครับที่เรามองเห็นได้ชัดเลยนะครับจากตัวอย่างในบทเสภาก็จะเห็นได้เลยว่าทรงทันเหมือนบิดาบังเกิดหัวเห็นไหมฮะเนี่ยว่าทรงทันก็คือพระเจ้าแผ่นดินหรือพระมหากษัตริย์
ค่ะ
หรืออีกวรรคหนึ่งในบทเสภาอีกบทนึงบอกว่าล้วนเป็นข้าราชบริพารพระทรงศรี ทำไมไม่ใช้ ว่าทรงทันเหมือนเดิมใช่ไหมก็หลากคำออกไปเพื่อไม่ให้มันไม่ให้น่าเบื่อ หรือจะมีอีกคำหนึ่งก็คือในพระราชสำนักพระภูธรเนี่ย เป็นการหลากคำซึ่งแปลว่าพระมหากษัตริย์ สุดท้ายในวรรคที่บอกว่าสมานใจจงรักพระจักรีอันนี้ถือว่าเป็นการหลากคำเข้าใจแล้วนะครับ
เข้าใจค่ะ
เอาละนะครับเพราะฉะนั้นพอเข้าใจตรงนี้แล้วเราก็อาจจะบอกได้ว่าทรงทัน หรือทรงธรรมเนี่ยพระทรงศรีพระภูธรพระจักรีเป็นคำไวยพจน์ของคำว่าพระมหากษัตริย์ เข้าใจไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาละ
ใครที่ยังงงๆอยู่นะคะ ก็จะได้เข้าใจกระจ่างสักที เพราะบางครั้งเนี่ยเราดูเหมือนว่าเราเข้าใจนะคะ
ครับ
แต่ว่าใช้ทีไรผิดฝาผิดตัวกันซะก็เป็นได้
ครับ
เรื่องพวกนี้ไม่ได้ใช้อยู่ในชีวิตประจำวัน จะบอกว่าแม้แค่นี้ทำไมไม่จำ เอ้า คนมันก็ลืมกันได้เนาะ
ครับ
หัวข้อสุดท้ายก่อนจะไปทำแบบฝึกคือข้อคิดที่ได้จากเรื่อง
ครับ
อาจารย์มีข้อคิดมาฝากหลายข้อ เชิญค่ะ
ข้อแรกนะครับเหล่าข้าราชการต้องให้ความร่วมมือกับองค์พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นผู้นำของประเทศในยุคนั้น
ในยุคไหนก็ต้องเป็นค่ะ
ครับแต่ว่าปัจจุบันนี้พระมหากษัตริย์ทรงอยู่ใต้กฎหมายเพราะฉะนั้นวิธีการบริหารชาติบ้านเมืองอะไรก็ตามแต่เนี่ยก็จะมีคณะรัฐบาลเป็นคนดำเนินการนะครับแต่ว่าหลักใหญ่ที่สุดเลยของการรวมจิตใจของประชาชนเนี่ย
ศูนย์รวมแห่งจิตใจของปวงชนชาวไทยก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์นั่นเอง
มหากษัตริย์ นะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อเราก็เรียกร้องให้ประชาชนทั้งหลายเนี่ยจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นคนที่ต้องสำคัญยิ่งกว่าประชาชนก็คือข้าราชการไงเพราะคำว่าข้าราชการแปลว่าคนที่ทำงานเพื่อราชา
ราชาก็คือพระราชา
ใช่ไหมครับ นั่นเอง
ค่ะ
นะครับข้อคิดข้อที่2ข้าราชการต้องคำนึงถึงหน้าที่ของตนเป็นใหญ่มีความเคร่งครัดในระเบียบวินัย เรื่องนี้อาจารย์พนอครับคือคนเราเนี่ยขอให้รู้หน้าที่คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทำตามหน้าที่แต่บางทีก็เลยหน้าที่เหมือนอย่างที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้คือเลยหน้าที่พอเลยหน้าที่แล้วมันก็ทำให้เกิดความวุ่นวายตอนนี้มีข่าวต่างๆซึ่งรัฐบาลกำลังแก้ไขปัญหาอยู่ก็คือเรื่องของการฉ้อราษฎร์บังหลวงผมว่าการฉ้อราษฎร์บังหลวงเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาทำเกินหน้าที่หรืออาจจะมองแค่อะไรนะส่วนตนใช่ไหมครับมองประโยชน์ส่วนตนมากเกินไปแล้วก็ขาดความเคร่งครัดในระเบียบวินัย นะครับเราดูตรงไหนอะครับว่ามันขาดความเคร่งครัดเราก็ดูการจราจรก็ได้ที่เขาเขียนไว้ตรงป้อมตำรวจผมเห็นแล้วเขาท่าดีนะ
สะท้อนวินัยชาติอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ กฎจราจรสะท้อนวินัยชาติ
วินัยจราจรหรือกฎจราจรอะไรนี่แหละ
สะท้อนวินัยชาติ
โอ้อาจารย์ใจเด็ด
ครับ
เน้นแทรกโฆษณาอีกหนึ่งเรื่อง
ครับ
ก็นั่งแท็กซี่มาทำงานเพราะว่าเมื่อวันจันทร์เป็นวันจันทร์แห่งชาติ
ครับ
รถติดมากจนกระทั่งคิดว่าถ้าไม่ต่อแท็กซี่รอรถเมล์ดิฉันต้องไม่ทัน
อ่า
8:30 นแน่แล้ว
ครับ
ปรากฏว่าพอเข้าเส้นถนนพญาไทจากอนุสาวรีย์ชัยมาแยกพญาไทเนี่ยมันก็ประมาณป้ายรถเมล์เดียว
ครับ
ถ้าเอายาวๆก็ระยะทางน่ะ2ได้แต่มีป้ายรถเมล์เดียว
ครับ
ดิฉันก็บอกว่าชิดขวาสุดเลยนะคะเพราะเราจะเลี้ยวขวาแยกหน้า
เลี้ยวขวา
โอ้ยไม่ต้องห่วงแล้วครับผมมืออาชีพ
อ่า
เดี๋ยวผมไปได้ไม่ต้องห่วงดิฉันก็นึกว่าจบ
อ่า
เดี๋ยวผมจะทำให้ดู แล้วเขาก็ตบจากขวาสุดไปซ้ายสุด
ซ้ายสุด อ่าฮะ
แล้วเขาก็ตบกลับโอ้ดิฉันบอกอันนี้ไม่ใช่แล้วมั้ง ถ้าดิฉันไปไกลกว่านี้ดิฉันคงจะต้องมุสาวาทาแล้วค่ะ
ครับ
ว่าดิฉันมีความจำเป็นต้องลงกลางทางคงไม่ไปต่อด้วยแล้ว
อืม
เก่งเกิน
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความห้าวอย่างหนึ่งคือมนุษย์เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับถ้าหากว่าอาจารย์เป็นมือใหม่อาจารย์เพิ่งขับรถได้เนี่ยอาจารย์คงไม่กล้าอย่างนี้แต่ถ้าอาจารย์ขับบ่อยๆขับนานๆจนชินจนกระทั่งมันเหมือนกับรถเป็นส่วนหนึ่งของเราแล้วเนี่ย
แต่อาจารย์ใจเด็ด
ครับ
รถไม่ได้น้อยนะคะ
ครับ
เดียนใช้คำขึ้นต้นว่าวันจันทร์แห่งชาติก็คือรถเยอะรถติดทั้งๆที่ยังเป็นปิดเทอมอยู่
อ่า นั่นแหละครับ
ดังนั้นการที่เขาจะขวาคือพ้นอนุสาวรีย์ชัยเราก็บอกว่าเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาเพราะนั้นดีที่สุดก็ขวายาวตรงไป
อืม ก็ชิดขวาไป อืม
นี่พอเขารู้นะผมมืออาชีพเดี๋ยวผมจะทำให้ดูตบซ้ายปุ๊บซ้ายนี่แปลว่าต้องซอกแซกปาดคนนู้น
อ่า
ผ่านคนนี้จึงซ้ายสุดแล้วก็ไปอีกหน่อยก็ตบกลับไปขวาสุดไม่ใช่นะคะ อันนี้ไม่ใช่วินัยจราจรนะคะ
อ่า
เชิญข้อต่อไปดีกว่า
<laughs> ครับข้อคิดข้อที่3ข้าราชการต้องมีความจงรักภักดีต่อพระเจ้าแผ่นดิน
ข้อนี้ไม่ต้องอธิบาย
ไม่อธิบายนะครับ
ชัดเจน
ข้อคิดข้อที่4ข้าราชการต้องมีความสามัคคีปรองดองเพื่อนำชาติให้พัฒนาต่อไป
อันนี้เป็นกฎกติกามารยาทแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในแต่ละช่วงของการดำเนินชีวิตของผู้คนมันมีอะไรที่ห่างหายไปตอบไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องปลุกจิตสำนึกตรงนี้ขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ อืมครับคือบางทีเนี่ยเราต้องมองไปเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะทำไมข้าราชการถึงต้องถูกบังคับให้สามัคคีกันอาจารย์พนอครับเราอยู่กับคนหมู่มากเนี่ยเราจะทราบเลยนะครับว่า
ค่ะ
ก็จะมีคนถ้าสมมุติอาจารย์เป็นหัวหน้าเนี่ยก็จะมีลูกน้องบางคนมาประจบสอพลอบางคนก็ไม่อะไร
<laughs>
คือมันเป็นธรรมชาติของคนนึกออกไหมครับ
บางคนก็ชอบนอกกรอบค่ะ
อะไรก็แล้วแต่เนี่ยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการแข่งขันกันอยู่ในที
ค่ะ ค่ะ
โดยที่คุณไม่ได้เอาเนื้องานมาเป็นตัวเปรียบเทียบ
ค่ะ
คือถ้าอาจารย์เด่นในเรื่องการทำงานจะสังเกตว่าคนที่ทำงานเด่นเนี่ยก็จะกลายเป็นคนอีกประเภทหนึ่งก็คือที่ภาษาฝรั่งเขาเรียกอีโก้สูงอะทิฏฐิมาก
อ๋อ ฉันเก่ง
อัตราสูง
ฉันแน่
อะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนต้องฟังฉัน
อย่างนั้นก็ไปอีกเรื่องหนึ่งแต่คนที่ฝีมือด้อยหน่อยก็ต้องใช้ลิ้นช่วยภาษาผมอะเนาะนึกออกไหมครับ
อ่า ค่ะ <chuckles>
มันก็เลยทำให้คนเนี่ยขาดความสามัคคีปรองดองเพราะคุณไม่ได้เดินทางที่ถูกต้องไงแต่ถ้าหากอาจารย์เดินตามทางที่ถูกต้องคือทำงานแล้วก็ดูปริมาณงานดูผลงานแล้วประเมินกันตรงนั้นนึกออกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอย่างเงี้ยชัดเจนแต่ว่าเนื่องจากว่าในสังคมไทยก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ทุกยุคทุกสมัยค่ะ
พอเราอ่านสามัคคีเสวกปั๊บเนี่ยมันเกิดความคิดว่าข้าราชการต้องสามัคคีนะพระองค์ทรงทราบเลยว่าข้าราชการเนี่ยมันต้องทะเลาะเบาะแว้งกันแน่นอนเลยเพราะต่างคนก็อยากใกล้ชิดพระมหากษัตริย์อยากใกล้ชิดเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ แต่บางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องนี้โดยตรง อาจจะเป็นความบริสุทธิ์ใจที่อยากจะทำงานรับใช้ประเทศชาติจริงๆ
ครับ ครับ
แต่ความคิดต่างไงคะ
ใช่ครับ
มันก็ทำให้เกิดความขัดแย้งได้
นั่นแหละครับพระองค์จึงทรงบอกว่าเพื่อนำชาติให้พัฒนาต่อไปอย่างนี้ชาติไม่พัฒนาถ้าคุณทะเลาะกันนะครับข้อต่อไปการที่มีความพยายามในการทำอะไรงานนั้นก็จะเสร็จสมบูรณ์ไม่ว่าจะมีอุปสรรคพระองค์ทรงเปรียบเทียบว่าเรือนี่เมื่ออยู่กลางทะเลนึกออกไหมครับมันก็เจอพายุอะไรต่างๆซึ่งมันก็เหมือนอุปสรรคแล้วถ้าหากว่ากะลาสีต่างคนต่างเกี่ยงต่างคนต่างอยู่ห้องไม่ออกมาช่วยไม่อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
กัปตันสั่งการก็ไม่มีใครมาทำอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าเมื่อเกิดอุปสรรคแล้วคุณไม่ร่วมมือกันไม่พยายามตั้งอกตั้งใจที่จะแก้ปัญหาหรือทำให้มันสำเร็จเนี่ยไม่มีวันสำเร็จนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือหมายความว่าสอนเลยว่าการทำงานทุกชนิดต้องมีปัญหาและอุปสรรคคุณต้องอดทนต้องพยายามทำให้สำเร็จนะครับสุดท้ายการรวมกันเป็นหนึ่งเดียวของคนในสังคมจะเป็นพลังอันแรงกล้าในการฝ่าฟันอุปสรรคและปัญหาทั้งปวงไปได้ดังคำกล่าวที่ว่าสามัคคีคือพลัง
ค่ะ สรุปจบ
ครับ
ครบสมบูรณ์ <chuckles>
<laughs> ครับ
สามัคคีคือพลัง
ใช่ครับ
นี่คือเรื่องราวของบทเสภาสามัคคีเสวก วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ อาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอมและดิฉันพนอธรรมเนียมอิน ลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ